วันที่ 29 กรกฎาคมนี้จะตรงกับวันภาษาไทยแห่งชาตินะเพื่อให้คนไทยได้ตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของภาษาไทย ตลอดจนการอนุรักษ์ภาษาไทยให้คงอยู่คู่ชาติไทยครับสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม โดยกองเฝ้าระวังทางวัฒนธรรมได้จัดกิจกรรมการประกวดสื่อสร้างสรรค์เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติประจำปีนี้นะครับในหัวข้อมนต์รักภาษาไทยนั่นเอง โดยจะจัดในรูปแบบการผลิตเป็นคลิปวิดีโอเพลงแรปคุณผู้ชมฮะจัดมาต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 แล้วครับหลังจากปีที่แล้วเนี่ยได้รับเสียงตอบรับมาเป็นอย่างดี เป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กและก็เยาวชน ได้ผลิตสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เกิดการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และถ่ายทอดความงดงามของภาษาไทย เราก็ลองไปฟังกันหน่อยนะครับว่าผลงานที่ได้รับรางวัลในปีที่แล้วครับเด็กไทยมีความสามารถขนาดไหนเอาไปฟังกันดูครับ
ครับเรารักเธอครับเรารักภาษาไทย รักนะครับเรารักนะครับเรารักภาษาไทย คำที่กล่าวขานถึงความเป็นมาทั้งด้านภาษา เป็นตำนานให้กล่าวขานเหตุใดคนไทยไม่รักภาษา เป็นคนไทยเราควรศึกษา เหตุใดจึงลืมแบบนั้น รักษาให้คนข้างหลัง ภาษา
นี่เป็นผลงานเพลงคุณค่าภาษาและความเป็นไทยจากทีมวัยรุ่นพันธ์ไทยนะครับหนึ่งในหลาย ๆ ทีมที่ได้ส่งเข้าประกวดนะครับในปีที่แล้วนะครับ ซึ่งสำหรับกติกาก็คือผู้ที่ส่งผลงานเนี่ยต้องอายุไม่เกิน 25 ปี ส่งผลงานในนามบุคคลหรือว่านามทีมก็ได้ หากไปเป็นทีมเนี่ยไม่เกินทีมละ 3 คนนะครับ โดยส่งผลงานได้จำนวน 1 ผลงานต่อ 1 ท่านหรือ 1 ทีมเท่านั้น จะต้องจัดทำเนื้อร้องแนวเพลงแรปที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อมนต์รักภาษาไทย สื่อให้เห็นถึงคุณค่าความสำคัญของภาษาไทย ก็จะต้องแต่งทำนองดนตรีนะครับที่ไม่ต้องไปละเมิดลิขสิทธิ์ทางกฎหมาย ลิขสิทธิ์ทางปัญญา มีความยาวคลิปไม่น้อยกว่า 2 นาทีและไม่เกิน 3 นาทีนั่นเองสำหรับผู้สนใจสามารถส่งผลงานคลิปวิดีโอและใบสมัครการประกวดได้ทางเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่นะครับภายในวันที่ 7 กรกฎาคม 2566 หรือว่าสอบถามข้อมูลแล้วก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนวัฒนธรรม 1765 และแฟนเพจ Facebook กองเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม หรือสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดทั่วประเทศครับ
เพลงดังยิ่งต้องประพันธ์ให้มิดชิดกวีทุกคนจึงต้องประลองเพื่อครอบครองวลีฮิต